บอกก่อนความศักดิ์สิทธิ์ให้ความรักให้ผู้ใดก็ไปบนบานศาลกล่าวเออไปขอเพิ่นขอพรเราสิไปขอพรในความรักของเราอืมอ้ายสิพาไปปู่นี่ปู่เพิ่นศักดิ์สิทธิ์คือหยังนี่เดะอืมผู้ใดก็มาพากันมาผู้บ่าวผู้สาวนี่นี่ปู่เนี่ยเออๆเอาเอาอีหล่าเออเอาใส่เนาะกับไฟอ้ายเออๆๆๆๆวางวางเนาะเออเอาเอาไต่เทียนไต่ไต่เทียนให้เด้อเอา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 เออเอาเอาไต่เออไต่เทียนไว้อืมเอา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 อืมเอาเอาไต่เทียนแล้วก็ปากเอาเอาไต่ธูปบัดนี้เราก็ไต่ธูปเราก็อธิษฐานอืมอธิษฐานเอาอืมเอาจุดได้บ่เอาอ้ายจุดให้อ้ายจุดให้เอออ้ายจุดให้เออเอาเอออืมเอาอธิษฐานเด้อเอาอธิษฐานอืมสาธุปู่อืม
อ้ายจ๋า เมื่อกี้นี้อ้ายอธิษฐานว่าจั่งใดจ้า
หยัง โอ้ อธิความอธิษฐานอ้ายติอ้ายก็อธิษฐานจั่งน้องนั่นแหล้ว
อุ๊ย อ้ายน่ะคิดลามก
อืมอยู่นำกันแต่กี้ก็คือบ่มีผมงอกผมคันน้อบัดนี้แฮ่งอยู่โดนแฮ่งมีผมงอกผมคันอีหล่า
จ๋า
อั่นเป็นจั่งใดล่ะเมื่อคืนพาไปเที่ยวพาไปเบิ่งหมอลำม่วนบ่
ม่วนอยู่จ้า
ม่วนอยู่ติโอ้ยเมื่อยเว้ยอ้ายก็ดายเอออีหล่าอ้ายถามอันหนึ่งแหน่เถาะ อั่นอยู่นำกันมาสองสามเดือนล่ะ อีหล่ามีความรู้สึกจั่งใดกับอ้ายแหน่เดี๋ยวนี้
อืม อีหล่าก็มีความรู้สึกมีความคิดคือกันกับอ้ายหั้นล่ะจ้า
มีความรู้สึกคือกันกับอ้ายโอ๊ยอื้อ
จ้า หือ
ป๊าดมึงเบื่อมึงหน่ายกูปานนี้ติ
หือ
เอานอนอยู่นี่ติล่ะ
จ้า โอ๊ย อ้าย
โอ้ยหาซอกอยู่ซั่น
อ้ายมาแต่ไสน้อจ้า
พูดแล้วมาแต่สวนพูดแล้วหิวข้าวก็หิวข้าวเฮ็ดหยังไปกินล่ะล่ะ
โอ้ อีหล่าป่นไว้ตั่วอยู่หั้นในครัว
อืมป่นอีกล่ะยังได้กระป่น
โอ๊ย สักกินเอาเถาะ
เออเออป่นก็ป่นซั่น
ประหยัดไว้
มีผักนำบ่ล่ะ
มีอยู่จ้า
เออเอากินก็กิน
อ้าย อีหล่าถามอิหยังแหน่
สิถามอิหยังล่ะล่ะ
ตั้งแต่เราคบกันมานี่ อีหล่าอยากถามว่าอ้ายคิดจั่งใดกับอีหล่าแหน่
โอ้ถามว่าอ้ายคือจั่งใดกับอีหล่าว่าติ
จ้า
อ้ายคือจั่งอีหล่าล่ะคือคือกันนั่นล่ะ
เฮ้ย มึงคือติสิฆ่ากูพู้นติ
เอา
เอาอีซี
เอาอีหามึงอีสวน
โอ้ยอีห่ามึงเอ้ย
แม่นหยังอีก
ว่ามันเขาเห็นบุญแจกเขาหามึงแล้ว
โอ้ยแจกกันแจกหามึงละก้อนกู
เอา อีห่ามึง
แม่นหยัง
เขาจ้างมาแล้วมึงเนี่ยกวนไปงั้นใส่มึงแหม
อากวนกันแม่มึงละก้อน
สันดานมึงคือเก่าเนาะมึงน่ะนะบ่เปลี่ยนเลยเนาะ
เอาอีนี่
มึงมาเห็นงานที่ใส่เดี๋ยวนี้
เอาอยู่พัทยาเหนือ
พัทยาเหนือ
เออมึงอยู่ใส่
กูอยู่พัทยากลาง
มึงโชคไล่ก็กู
อยู่พัทยาเหนือเป็นจังได
กูเห็นกับทุยนกกระจอกเทศทุกวันศุกร์
เอา
คนมาไหว้พระพิฆเนศอยู่หัน
ทุกวันศุกร์แล้วมาติ
เออแล้วมากกับมาซื่อๆเด้
อุ้ย มาจังไดอีก
เอากันกับกู เอาอีนี่
อีหลีติ
อีหลีตัว
เอ้ยเราสั่งไปตำประเด็นเนาะแล้วน่าจะได้กับกูพุ่นนี่ฮะมึง
อีหามึง
กูอยู่พัทยากลาง
หมานบอ
หาอยู่หากินน้ำต้นไม้
เอาต้นใด
มึงอย่าว่าต้นโพได้หามึง
โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่มึงตี
เมื่อถือจังไหนยี่ปอบมึง
แม่ยัง
วิทยุกูแต่ฟังนี่
กระเทยพัทยากระซื้อเลขอยุติ
โอ้ยประมาณแต่พัทยาได้อยุ่ใส่ก็ซื้อเลขเด้ออยู่ภาคใต้ยังซื้อหลายกว่านั้น
อีหามึงเอ้ยอย่าสิไปหาซื้อเลขซื้อเบอร์มันบ่เป็นตะลุ่ยดอกกูว่า
เอา
มาฝรั่ง เมืองฝรั่งนี่ต้องหาผัวฝรั่งเออ
ตี มึงหามกูซื้อเลขซื้อเบอร์
เออ
มึงไปได้ตัวดีมาตีหามึง
อีหามึงสองแปดงวดเยอะ อุ้ยเศร้าเอาเรื่องเลขกับอีนี่
พ่อกันยังได้กับเมืองกับซื้อนึกเก่าเนาะ
สลักกระเทยบ้านเฮาพ่อกันจะใส่กับคือเก่า
แสดงว่ามีโครงการนะพัทยา
สมองกูนี่อีหามึงเอ้ยอยากร่ำอยากรวย
มึงจะได้หยังก่อ
อยากร่ำอยากรวยสิหาผัวฝรั่ง
อยากได้ผัวฝรั่ง
เออ
แนวคิดเดียวกัน กูคือกัน
เอามึงคิดว่ากูอยู่ติ
คิดแล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้องกูหากูได้ผัวฝรั่งปั๊บแม่นบ่ล่ะ
เออ
เพิ่นก็สิดีใจเพิ่นทุกข์เพิ่นยากเพิ่นก็สิรวยก็เก่า
อีหามึงกลัวหนาคือมึงมาเป็นตาได้ดอกผัวฝรั่ง
เฮ้ เป็นตาได้ผัวหยังสั่น
เฮ้ยผัวที่โกยพุ่นแล้วกูว่า
นี่กูว่าตะรวยเก่า
แมนอยู่ดอก
กูมีแผนการมีโครงการไว้แล้ว
อันขั้นในผัวฝรั่งตี
หากูได้ผัวฝรั่งหรือผัวนี่กูปั๊บเป็นบ่ล่ะ
เออ
กูจะไปซื้อที่
เอา
บ้านหนองบัวน้อยที่ตะวันออก
เอาอีห่ามึง
มึงเคยเห็นบ่
กูก็คิดคือกัน
เกิดหยัง
กูเคยคิดว่าขั้นกูได้ผัวฝรั่งกูก็สิไปซื้อที่บ้านน้องบัวน้อยข้างบ้านพ่อใหญ่หนูอีห่า
เออ ที่ไหน
เอาที่ตะวันตกเมีย
โอ้ใกล้ๆกันตั้งแต่โอ้
ว่าจะอยู่เป็นหมู่กัน
เป็นอยู่เป็นหมู่กัน
เออ
กูมีโครงการ
มึงเสียหยังเพื่อน
กูจะเปิดฟาร์มหมูจากสิบยี่สิบฟาร์มนี่ล่ะ
เอาอีห่ามึง
กติสมัครคนมาหลายๆ กูไม่เห็นมองไอ้คนเศร้าคนอยู่ดอก
มึง เอากูพี่เสียหมองอีกคนอยู่อันเลี้ยงหมูบ่เป็นตาถาวรดอกอีนี่ย่ามลังเทียหมูก็ขึ้นลังเทียหมูก็ลงห้ำแหงแพง
เป็นหยัง ตี
เฮ็ดคือกูพี่
มึงสิเฮ็ดหยังก่อ
เฮ็ดห้องเช่าอพาร์ตเมนต์เป็นร้อยห้องพันห้องค่าเช่ามิแต่ขึ้นคู่มือว่ามีราคาตกคือหมูดอกอีนี่
มึงสิเฮ็ดห้องเซา
แมน
อีหามึงพอดีล่ะกูเปิดฟาร์มหมูบ่ล่ะ
เออ
ยี่สิบฟาร์ม
เออ
คนงานก็สิเป็นสองร้อยสามร้อยพุติ กูก็สิให้ไปเตา อพาร์ตเมนต์มึงอยู่เออ้
เอ ยมามาอีหามึง
ดีใจดีใจ
แต่ว่าอันฟาร์มหมูมึงนั่นเบิ่งดีๆแล้วมึงอย่า ขี่หมูส่งกินมาหอดฟาร์มมันอพาร์ตเมนต์กูเด้อ
เอาอีหามึงขี่หมูมึงก็เหม็นตัวเนาะ
เอากวางสิซะคันมึงเฮ็ดฟาร์มหมูเลยมึงย้ายฟาร์มหมูมึงหนีซะมันสิเหม็นมาหอดอพาร์ตเมนต์กูกูว่า
อีหามึงเสียกูง่ายไปใส่เนาะกูซื้อไปที่ตะวันออกเฮ็ดพญาหนูแม่
เอาย้ายนี่ เอาอันอพาร์ตเมนต์กูที่ตะวันตกลมมันมาทางผีอีหามึง
เอา
มึงคือบ่ใหญ่บ้านน้องตูมพุ่นน่ะ
มึงล่ะคือว่าใหญ่เพชรเมนมึงหนี มาเปิดแม่ยังไกลกูแท้
อีหามึงเอ้ยมองนี่ทำแลดีมันติดทางไปกันนวลอยู่นี่คนมาเช่าดีกันเด้อ
กูก็ว่าทำเล่ดีตัวกูยังสิเปิดฟาร์มหมูมึงก็เป็นจังซี่
ฟาร์มหมูมึงยัดเข้าป้าใส่กับไปรถมองนี่มองเศร้ากูอยู่
ซี่มึงกับกูตัดขาดออกเลยเป็นหมูเป็นพวกกันอีหามึงมึงคือบางซี่
เอาอีหามึง ความเป็นกระเทยตัดขาดแต่มึงนี่เป็นต้นไปตายมึงตายมึงนี่อีหามึง
มึงหันละตายก้อนอีปอบ
มึงตายก้อนกูอีนา
เอ้ยค่ะ
อุ้ย แม่อีกไร
ไม่ยังกันคะ
พิษกันตัวเนาะ
มึงแต่คนเถียงกันติดกันบ้างศูนย์หนีเด้อมึงสิมึงบอกกูอยู่นี่เด้อ
ผิดกันย้อนหยังคะ
มึงอย่าไปเห็นมันอีกอีหามึงละง่ายหนีเลย
เอาให้มึงย้ายฟาร์มหมูมึงหนีรถ
ผิดกันย้อนหยังคะ
ย้อนฟาร์มหมูกับอพาร์ตเมนต์มองเศร้านี่ละ
จังสี่ดอกเย่นี่สิเปิดฟาร์มหมูมาล่ะ
นี่
คนงานก็ดีสองร้อยสามร้อย
เออ
เย่อุตส่าห์แนะนำคนงานให้ไปเซาบ้านเซาห้องมันอยู่แหม มันยังสิว่าเอาเลี้ยงให้เย่ง่ายฟาร์มหมูอยู่
ปาด ขั้นคนฟาร์มจากฟาร์มหมูมาซ้อมกูกูบ่อยเศร้าเด้อกูเหม็นขี้หมูจากฟาร์มหมูมึงอีห่ามึง
มึงก็ไปใหญ่หนีหามึง
ถ้ามึงหนีมึงง่ายมึงหนีขึ้นรถเลย
เดี๋ยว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 ค่ะเดี๋ยวค่ะผู้เจ้าซื้อที่ไปคะ
โอ้ย
เอา
บ่ทันซื้อแล้ว
เออ
คิดว่าเนาะ
คิดว่าตี
คิดว่าได้ผัวฝรั่งที่ซื้อสันดอก
ห้าได้ผัวฝรั่งยิ่งสิซื้อ
ที่
อืม
เฮ้ยสุขกระเทยบ้านนอก
เอา
เอ้
เป็นหยัง
ยเสียศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย
เอาอีห่ามึง
มันมัน
นั่นแม่นหยังมึงวะ
มันด่าเฮาตี กระเทยน้อยตี เอา
เอาอีห่า
เอาอีหามันกูลืมข้าวโอ้
เกือบเสียความเป็นเพื่อนอีห่ามึงผัวฝรั่งกับบ้อนได้ซ้ำ
กูบ่ทันได้พอ